แบตมือถือจะหมด
มาแล้ว สวัสดีครับ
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 สวัสดีทุกคนที่เห็นไลฟ์ของเรานะครับ <laughs>
มาดึกหน่อยนะคืนนี้
ใช่
คืนนี้เรามาดึกแบบคุณภาพ แต่เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง ประกันโควิดแบบไหนที่คุณคู่ควร
อ่า
อืม
ซึ่ง
เพราะว่าบางหลายคนไม่ค่อยรู้ตัวเนาะว่าเออเราซื้อแบบไหนดีวะ
ใช่ อันเนี้ยสำคัญเลย จริงๆบางคนไม่ต้องซื้อก็ได้นะ
อืม
ถ้าเกิดแบบ
มีด้วยเหรอคนที่ไม่ต้องซื้อ
มีไม่ต้องซื้อก็ได้ คือจริงๆเนี่ยเราจะไล่ระดับมาด้วยความที่พี่ครุฑเนี่ยเป็นห่วงคนที่ ขออนุญาตเรียกว่าอะไรดี คนที่ มีรายได้อะประมาณหนึ่ง ไม่ได้แบบเยอะมากหรือว่าอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดคุณมีเงินเยอะนะ เป็นโควิดก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ถูกไหม แต่ถ้าเกิด
แบบมี รายได้แบบ passive income นอนโรงพยาบาลเป็นเดือนก็ยังมีเงินเข้า
ใช่ ใช่
ครับ
อ่า
นะฮะ แต่ถ้าเกิดวันนี้เรายังไม่มีรายได้ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งก็รวมถึงตัวของผมเองด้วยก็จัดชุดใหญ่ไปกับประกันโควิดนะครับ
อืม
ซึ่งช่วงนี้ผมมั่นใจว่าหลายๆจังหวัดอ่ะ ก็จะมีเรื่องตื่นเต้นเนี่ยให้แบบได้ลุ้นกันอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม
นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบ ไอ้เมื่อก่อนน่ะไม่เคยรู้เรื่องเลยเว้ย อันนี้เดี๋ยวขอแชร์แล้วกันนะ ใครที่ดูอยู่นะครับ ว่าไทม์ไลน์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยพบกับเรื่องตื่นเต้นในชีวิตได้
สำคัญ
อันนี้เพิ่งเจอมาส่วนตัวสดๆร้อนๆนะครับ
เออ
ปกติแบบเวลามีไทม์ไลน์ของจังหวัดอื่นมาใช่ไหม
อืม
เราก็แค่อ่าน แต่เนี้ย <laughs> ในจังหวัดสุราษฎร์ พอมีไทม์
ชิวชิว ชิวชิวๆใกล้ตัว
ใช่ พอไทม์ไลน์มันออกมาปุ๊บอ่ะ ลุ้นมากกว่าลุ้นไพ่อีกอ่ะ แบบ
อืม
กูอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าวะ
เออก่อนที่จะกูติดยังวะเป็นกูไปเปล่าวะ
โหย ใช่แล้วยิ่งถ้าเกิดไปวันเดียวกันเวลาเดียวกันนะ
อืม
อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบตื่นเต้นมาก
อันนั้นเรียบร้อย
ซึ่งจากเคสสุราษฎร์เนี่ยเริ่มต้นเมื่อวันที่ 28 ธันวานะครับ ซึ่งตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาเนี่ยจนถึงวันเนี้ย
อืม
รู้สึกว่าผมจะตรงกับไทม์ไลน์เนี่ยประมาณ 3-5 จุดเลยทีเดียว ซึ่ง 3-5 จุดเนี่ยโคตรลุ้นเลย อยู่ดีๆพอนั่งอ่านไทม์ไลน์ก็รู้สึกเจ็บคอ
อืม
<laughs> เจ็บคอ เคยเป็นไหม
พี่คุดมีบ้างไหมมีบ้างไหมมีบ้างไหมมีแบบว่าเอ้ยไอ้คนนี้เราไปบ้างเปล่าวะที่นี้
ชุดนี้อ่ะรอบนี้ไม่มีไม่ได้ออกไปไหน
อืม
อ๋อ
เราไม่ได้ออกไปไหน
งั้นถือว่ารอบนี้พี่คุดรอดไปนะครับ
เก็บตัวไป
เก็บตัว
มี หลาย แต่หลายร้านก็คือหมายความว่าเราก็รู้จักกันนะถ้าบอกว่า หญิงไทยอายุ26เนี่ยรายล่าสุดเนี่ยที่ติดที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ย
อือฮึ
ก็เดินทางไปหลายที่ในเมือง เออ ก็น่าเป็นห่วง
ใช่
เซ็นทรัลเราก็ไม่ได้ไป ร้าน กลางคืนเราก็ไม่ได้ไป
เพราะว่าไอเหตุผลที่วินเล่าให้ฟัง
<laughs> เรารอด
อืมมันสำคัญตรงที่ วันเนี้ยถ้าสมมุติว่าเราอะทำประกัน โควิดไปละแล้วหมดช่วง14วันที่เป็นช่วงของเขาเรียกเป็นภาษาอะไรภาษาราชการว่าอะไรนะครับช่วงรอคอยอะครับพี่คุณ
ระยะเวลารอคอย
ช่วงระยะเวลารอคอยนะครับซึ่งระยะเวลารอคอยเนี่ยเป็นอะไรที่ลุ้นมาก นะก็
อืม
อยากให้ทุกคนรีบทำกันแต่เวลาที่คุณจะทำอ่ะจะเลือกแบบไหนนะครับอันนี้เดี๋ยว ให้จารย์ X เนี่ยลองยกเคสยกตัวอย่างแล้วก็ถามพี่คุดดูให้พี่คุดลองวิเคราะห์ให้ดูว่าถ้าเราเนี่ยตรงกับลักษณะแบบไหนนะครับก็จะได้เลือกถูกว่าเราควรที่จะเลือกแผนไหนอะไรยังไงจ่ายเงินให้แบบน้อยที่สุดแต่ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าและเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดนะครับเดี๋ยวไปไล่เรียงกันเลย
อือฮึ
นะ
คนส่วนใหญ่ที่ผมเจอมานะ
อืม
เวลาผมคุยด้วยอ่ะก็คือว่าเขาเนี่ยไม่เคยมีประกันสุขภาพ
อ่า
อ่ ไม่เคยมีประกันสุขภาพ
ครับ
แบบเนี้ย เริ่มต้นยังไงควรจะเลือกอะไรแบบไหนดีพี่
อืม ก็อย่างที่ถ้าเราแนะนำก็ โควิดเนี่ย มันก็บอกว่ามันเป็นประกันเฉพาะประกันพิเศษสำหรับ
อ่า
โรค ไข้ไวรัสโคโรนาพูดในทางการไวรัสโคโรนา
อ่าฮะ
2019ถ้าเกิดติดเชื้อตัวไวรัสตัวนี้มาเนี่ยกรมธรรม์ตัวนี้มันก็ คุ้มครอง
อืม
คุ้มครองยังไงมันมีสองแบบหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดเป็นก็จ่ายในเรื่องค่ารักษา สองก็คือจ่ายในเรื่อง ถ้าเจอปุ๊บก็จ่ายเลย
ครับ
คราวนี้เราก็ลอง
อืม
มาเลือกดูเอาว่าเราชอบเรียกว่าการคุ้มครองแบบไหน
อืม
ถ้าเราชอบแบบ ที่มันคิดง่ายๆหมายว่าเจอแล้วจ่ายจบ ไม่มีค่ารักษา เราก็เลือกซื้อแบบหนึ่งก็คือเจอจ่ายจบ
ครับ
หมายว่าถ้าตรวจเจอว่าเป็น ติดเชื้อไข้หวัดโควิด ก็บริษัทก็จ่ายให้เลย
อืม
สมมุติว่า399เขาจ่ายให้เลย50,000
ครับ อืมครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ถ้า599เขาก็จ่ายเลย100,000
อืม
หรือไม่เราก็เลือกตัวที่ ถ้าเราคิดว่าเราจะต้องไปนอนรักษาพักรักษาตัวอย่างที่บอกว่าโรงพยาบาลรัฐ เขา ค่อนข้างเรียกว่ารัฐ support ให้
อืม
ในเรื่องของค่ารักษาต่างๆถ้า
ครับ
เราติดไข้หวัดต้องไปอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐเนี่ย เราเลือกที่ไปอยู่ในโรงพยาบาลของรัฐก็ อาจจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตัวนั้นก็ซื้อเป็นจบจ่ายจบแต่ถ้าเราอยากจะไป
อืม
นอนพักรักษาตัวที่มันเรียกว่าสบายหน่อย ในโรงพยาบาลเอกชน ก็อยากให้ซื้อในตัวของที่มีค่ารักษาไปด้วยเพราะว่าถึงเราควักตังค์จ่ายเองเนี่ย
อืม ใช่ใช่ใช่
ไปนอนโรงพยาบาลคืนหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องมี หลายพันอยู่แล้วแหละ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ตัวค่ารักษาตัวเนี้ยถ้าซื้อแบบมีค่ารักษาด้วยเขาก็จะช่วยในเรื่องของค่ารักษา แล้วก็จะมีส่วนของ เรียกว่า บางตัวเนี่ยจะมีเรื่องค่าชดเชยให้ด้วย ซึ่งค่าชดเชยเนี่ยเหมือนกับเป็น เงินชดเชยให้วันละ500 บาท บางที่ก็ให้สูงสุด14วัน
อืม
ก็รับไปเลย เฉยๆก็ 14วัน
อืม
ครับ
500 บาท
เงินชดเชยนี่น่าจะเหมาะกับ
14วันก็ 7,000
คนที่แบบถ้าหาก โอ้นี่บางคนนะถ้าทำงานแบบลูกจ้างรายได้รายวันอ่ะบางคนได้300 400นะ
อืม
นี่พอโดนโคโรนาไวรัสเข้าไปเนี่ย
ได้ 500 ใช่
ได้500 เลยนะ
ใช่
คุ้มเลยนะ
500 บาท
ได้มากกว่ารายได้รายวันอีกอ่ะ
<chuckles> อืม
แล้วก็มีเรื่อง
เออ
ถ้าเป็นถึงอาการโคม่าอะไรเขาก็จ่ายให้เพิ่มขึ้น อีกเป็น10เท่า ใช่ไหม
อ
อืม
มันมีตั้งแต่500,000
ืม
บาทอะไรเงี้ยมันก็มีหลายตัวเพราะงั้น สนใจจริงๆเราก็อยากจะให้เพราะว่าความต้องการแต่ละคนความสามารถในการจ่ายเบี้ยของแต่ละคนไม่เท่ากันเพราะงั้นอยากจะ
อืม
อืม
ให้มาคุยกันถ้า เราอาจจะต้องสอบถามข้อมูลนะว่า ทุกคนทำอาชีพอะไรหรือว่า
อืม
อยู่ที่ไหน
ครับ
แล้วก็คิดว่าอยากจะจ่ายเบี้ยเท่าไหร่ตอนนี้เราก็จะส่งแผนที่ เรียกว่าเราคำนวณมาแล้วว่าโอเคน่าจะเหมาะอันนี้แต่สุดท้ายแล้วก็
ครับ
เลือกซื้อได้หมด
ครับ
หลายๆคนก็บางคนก็ซื้อเหมา
อยาก ซื้อมา
ซื้อทุกอย่างอ่ะ
ซื้อทุกอย่างจริงๆวินอยากถามอย่างนี้นะครับซึ่งวินว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเรามองประชากรในประเทศอ่ะประชากรที่มีรายได้ ไม่สูงเนี่ยถือว่าเป็นฐานของประเทศเราก็จะมีแบบค่อนข้างเยอะหน่อย
ครับ
คนที่มีรายได้สูงก็เป็นกลุ่มที่ เป็นส่วนน้อยของสังคมนะครับซึ่งถ้าเกิดถามแทนคนส่วนใหญ่อ่ะถ้าเขามีรายได้จำกัดเขาเป็นคนที่ รับเงินรายวันอ่ะพี่คุณแบบ
อืม
300 500แล้วแต่เป็นคนที่แบบทำงาน ลูกจ้างบ้างอะไรบ้างอะครับ
ครับ
เออแล้วเขามีเงินที่จำกัดมากอ่ะถ้าเป็นพี่คุดอ่ะพี่คุดจะแนะนำแผนไหนให้399อ่ะ
399 399ไปก่อนเลย
เพราะอะไรครับ
399อ่ะ400 บาทอ่ะ
อืม
400 บาทก็คุณเอาไปทำอะไรได้ กี่อย่างเหมือนว่าคุณเก็บตังค์400 บาทอ่ะแล้วมันคุ้มครองคุณ1 ปี
อืม
แล้ว ถ้าเจอเนี่ยเขาจ่ายให้คุณเลย50,000 บาท
อืม
เออ แล้วมีประกันอุบัติเหตุเสียชีวิต เพิ่มให้อีกถ้าเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเนี่ยเขาก็จ่ายให้ 50,000 บาทใช่ไหมเดี๋ยวนะ
ครับ
แล้วก็มีค่าชดเชยให้อีกวันละ500 บาท
ผมว่ายิ่งรายได้น้อยยิ่งต้องทำนะเนี่ย
คือ
ใช่
ก็อย่างที่เคยพูดคลิปที่แล้วบอกว่าเอ้ยรายได้น้อยเนี่ย
นะ
สำคัญนะเพราะว่าคือคุณลอง
อืม
มองกลับไปว่าคือบริษัทใหญ่ๆหรือว่าคนที่เขามีเงินซื้อประกันทุนชีวิตสูงๆเนี่ย คือ เขามองเห็นว่ามันเป็นการวางแผนเขามองเห็นว่าถ้าสมมุติมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาแล้วเขามีประกันเนี่ยข้างหลังเนี่ยสบายแม้แต่ข้างหน้าเขาก็สบาย
อืม
คือเขามีคนจ่ายให้มีคนที่ support ในเรื่องของค่ารักษาค่าพยาบาลเงินชดเชย สิ่งต่างๆเนี่ย มันคือการวางแผนไง ว่าถ้าเราเกิดเป็นอะไรขึ้น แล้วมัน มีคนที่คอยดูแลเราคอย support ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ให้
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า เหมือนเขามีตังค์อยากจะซื้อเขาก็ซื้อเขาซื้อเพราะเขาเห็นว่ามันมีประโยชน์
อืม
เขาเห็นว่ามันเป็นสิ่ง
อืม
สำคัญเป็นสิ่งที่ควร จะมีไว้
อืม
บางอย่างไม่สำคัญมันไม่จำเป็นไม่ต้องมีไว้แต่ว่าประกันทำไมคนเรียกว่า ประเทศอย่างประเทศญี่ปุ่นที่เรียกว่าคนมีการศึกษาสูง มีความรู้มีรายได้ด้วยซ้ำมีรายได้ค่อนข้างสูง ทำไมทุกคนถึงเลือกซื้อประกันชีวิต ประเทศญี่ปุ่นเนี่ย โตถึง 300% คือหมายความว่าหนึ่งคนเนี่ยมีประกัน3กรมธรรม์ ทำไมญี่ปุ่นเขาเลือกซื้อที่จะต้องมีกรมธรรม์เยอะๆหลายๆอันเพราะเขารู้ว่าค่าใช้จ่ายเวลาเขาไม่สบายเขาเป็นอะไร
อืม
มันสูงแล้ว เขาจ่ายเองไม่ไหวแน่นอน
อืม
แล้วถ้าเขาเป็นอะไรมันจะมีคนมาคอยดูแลถึงแม้สวัสดิการรัฐเขาดีขนาดไหนก็แล้วแต่
อืม
สุดท้ายแล้วมันก็ สวัสดิการรัฐดีหมายความว่าคุณเข้าโรงพยาบาลคุณไม่เสียตังค์แต่รายได้คุณก็ขาดไปเพราะฉะนั้น
อืม อืม
อ่า
ส่วนที่มาชดเชยคือมันตอบโจทย์หมดทุกอย่าง ว่า ถ้าเกิดเป็นอะไรไปเนี่ยมันหยุดชะงักเนี่ยมันมีคนที่คอยทำงานให้คุณ ถูกไหม
อืม
มันก็เลยบอกว่าเออมันเป็นสิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ควรจะมีไว้ ในยามถ้าเกิดฉุกเฉินเนี่ยมันมีประโยชน์ ประมาณนี้
อืม
มันเป็นพื้นฐานของการวางแผนการเงินนะผมว่านะ
อืม ใช่
ใช่
ซึ่ง ปัญหาของคนไทยแล้วจริงๆหลายๆคนก็คือไม่มีการวางแผนการเงิน แล้ว
ชีวิตอยู่ในความเสี่ยง
แล้วพอคนไม่ เออชีวิตการวางแผนใช่ใช่
รับความเสี่ยงเองกับบริษัทประกันรับความเสี่ยงให้เนี่ย มันไม่เหมือนกัน
ตรงเนี้ยแหละใช่มันคือความเสี่ยงแล้วคือบางคนก็รู้สึกว่า เขามีรายได้รายวันอ่ะชีวิตเสี่ยงอยู่แล้วอ่ะก็ไม่รู้จะคือยืนอยู่บนเส้นด้ายทุกวันอ่ะ
อืม
<laughs> ใช่
เออชีวิตยืนอยู่บนเส้นด้ายทุกวันแล้วก็แบบไม่รู้ว่าไม่แน่ใจนะว่ารายได้รายวัน300-400เนี่ยหมดทุกวันหรือเปล่า
ใช่
คือถ้ากรณีแบบเนี้ย เพราะว่ามันอาจจะมีการจ่ายหนี้จ่ายค่าอะไรต่อมีอะไรเนาะส่งลูกไปโรงเรียน
อืม
ค่าข้าวค่าอะไรต่อวันมันก็หมดแล้วอะ
อืม
300-400อะซึ่งตรงเนี้ยต้องยอมรับว่าโอเคแหละ การวางแผนการเงินให้มีรายได้เพิ่มเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งเป็นอีกเรื่องหนึ่งเนาะแต่ว่า สิ่งสำคัญเลยก็คือว่าทำยังไงให้300-400ต่อวันนั้นอะมันไม่หายเลยอะ
เออ
ใช่
เฮ้ยแต่ชอบที่เอ็กบอกว่าได้ชดเชย500ก็คุ้มละ
คือ คุ้มแล้ว
อืม
คือคนที่เคย ประสบอุบัติเหตุแบบ หนักๆหรือว่าเยอะๆเนี่ย จะเข้าใจ
อืม
อืม
ว่าสิ่งที่มันเสียหายไปเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
เออ
พอมันมีประกันแล้วมันโอ้โห มันสบายใจอ่ะ
อืมปลอดภัย
อืม
คือแบบว่า
ขึ้นเยอะ
พี่เองก็เคยชนรถชนใช่ไหม ถึงก็
ครับ
คืนทุนแบบว่า ซ่อมหนัก คือถ้าไม่มีประกันหมายความว่ารถคันนั้นมันหายไปเลยนะ
อืม
เราก็ต้องซื้อ ใช้ตังค์สมมุติว่า1 ล้านซื้อรถคันใหม่เนี่ย แต่เนี่ยมันมีประกันเนี่ยจ่ายละเบี้ยประกันอยู่สมมุติว่า20,000 30,000เนี่ย เขาก็คืนมาให้เลยนะเป็นเกือบล้านอะไรเงี้ย
อืมเอาไปดาวน์รถใหม่ได้เลยสบายมาก
เออ เอาไปซื้อรถใหม่ได้
อืม
คราวนี้ถ้าไม่มีประกันหมายความว่า ไอ้รถคันใหม่ที่ต้องซื้อต้องควักตังค์เองนะคันเก่าเอาไปขายซากก็ได้ไม่กี่บาท
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นคนที่เคยประสบอุบัติเหตุทั้ง สุขภาพทั้งอะไรต่างๆเนี่ยก็จะทราบดีว่าเอ้ยมันทำแล้วมันได้ใช้ถามว่าทุกคนอยากใช้ไหมบอกว่าไม่มีใครอยากใช้
อืม
product ประกันเป็นสินค้าที่ซื้อไว้แต่ไม่อยากใช้
<laughs>
คือใช้เนี่ยมันต้องมีเรื่องร้ายอ่ะต
อืม
้องมีเจ็บตัวมีของเสียหายถึงได้ใช้ เออแต่ว่าวันนั้นน่ะถ้าควักตังเองเนี่ยมันไม่สนุกแน่นอน
นะ อืม
อืม
อีกคำถามหนึ่งครับถ้ามีประกันสังคมอ่ะ
ประกันสังคม
ใช่ถ้าเขามีประกันสังคมอยู่แล้วเนี่ยเขาควรที่จะซื้อประกันโควิดหรือไม่ต้องซื้อก็ได้ หรือถ้าซื้อต้องซื้อแบบไหน
อ่ะ ก็เหมือนเดิมคือประกันสังคมมันก็เป็น ตัวประกันที่ภาครัฐบังคับว่าเวลาทำงานให้เก็บตังค์ตัวนี้ไว้ภาครัฐเองมองเห็นในเรื่องความสำคัญของการประกันภัย
อืม
รัฐบาลเอง จ่ายค่ารักษาให้กับประชากรทั่วประเทศไม่ไหวเพราะงั้นจึงต้องมีกองทุนประกันสังคมตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นกองเงินกองหนึ่งอะ
ครับ
ว่าทุกคนเอาตังค์มาใส่ตรงเนี้ย แล้วถ้าใครไม่สบายเนี่ย ก็เอาตังค์ตรงนี้ไปใช้คือมันไม่ใช่ประเทศทั้งประเทศมันจะ เรียกว่าไม่สบายพร้อมกันทั้งประเทศถูกป่ะ
อืม
แล้วก็หลักการเดียวกันกับบริษัทประกันนะครับว่า ตั้งเงินไว้หนึ่งกองเพื่อเวลาใครไม่สบายเนี่ยเอาตังค์ในกองเนี้ยเอาไปใช้
อืม
แต่ว่าประกันสังคมมันก็ผูกกับโรงพยาบาลของรัฐซึ่งถ้าตามหลักการประกันสังคมมันก็เลือกโรงพยาบาลไว้หนึ่งโรงพยาบาล ใช่ไหม เราก็ต้องไปเข้าที่โรงพยาบาลนั้นๆที่เราเลือกเอาไว้
อืม อืมครับ
คราวนี้ถ้าคุณไปโควิดที่จังหวัดอื่นนะ
อืม
อะไรเงี้ยก็เหมือนกัน คุณอยากจะเข้าโรงพยาบาลรัฐหรือไม่คุณต้อง transfer กลับมา โรงพยาบาลตัวเองแต่ตอนเนี้ยคือโควิดอ่ะเขาก็ รัฐดูแลในเรื่องของค่าใช้จ่ายว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลรัฐเขาก็ดูแลให้อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางส่วน แต่ว่า มันก็ยังสามารถทำได้ในเรื่องของเจอจ่ายจบ
อืม
ได้เป็นเงินก้อนหรือไม่ก็ถ้าคุณอยากจะเข้า โรงพยาบาลเอกชนคุณก็เอาตัวค่ารักษาของประกันโควิดเนี่ยไปใช้
อืม
อ่า
เออ
มันก็เลือกเอาว่าน่ะเราจะได้รับความเสี่ยงของตัวเองไว้ที่เท่าไหร่ ไว้ยังไง
อ๋อ
อ่า
ครับ
ถ้าเราเชื่อว่าโอเคเรามีประกันสังคมซึ่งมันทำงานได้ดีแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็น
อืม
ก็เข้าใจ
อืม
แต่ว่าอ่ะแล้วมันจะดีกว่าไหมถ้ามันมี
อืม
รายได้มันมีเงินเพิ่มหรือมันมีค่ารักษาเพิ่มหรือว่ามีเงินก้อนเพิ่มถ้ามันเกิดเป็นด้วยต
อืม อืมั
ง399อย่างเงี้ย
อืม
อืม
อ่า
ใช่ แต่จริงๆอ่ะวินว่าเรื่องพวกเนี้ย พอมันประเมินในเรื่องของแบบรูปแบบของรายได้หรือว่าอะไรเงี้ยส่วนหนึ่ง นะครับแต่รูปแบบของความเสี่ยงอ่ะ ก็อีกส่วนหนึ่งนะลองนึกดูว่า
อ๋อคนทำงานที่ใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่จะไม่จะบอกอย่างนี้รูปแบบของความเสี่ยงอ่ะสมมุตินะครับอย่างอาจารย์เอ็กซ์หนุ่มหล่อโสดอยู่บ้านคนเดียวสมมุตินะไม่มีปัญหา
อยู่ใน อ่า
ถูกไหมครับออกจากบ้านใส่แมสไปรายการพบปะผู้คนค่อนข้างน้อยแต่สมมุติว่า วินน่ะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวใหญ่ เรามีแบบคนที่มาอยู่นอนในบ้านน่ะในคืนเดียวกันน่ะพร้อมกันแบบมีน้องชายพี่สาวมีพ่อแม่ มีอะไรอย่างเงี้ย5-6คน นะครับ แล้วในบ้านเนี่ยเคสสุราษฎร์เนี่ยเป็นอะไรที่บ่งบอกไว้ชัดเจนเลย ถ้าบ้านคุณและคุณไม่ได้อยู่คนเดียวนะอยู่มากกว่า1คนนะครับเคสสุราษฎร์เนี่ยคนที่ติดเชื้อเนี่ยเดินทางมาในครอบครัว
ครับ
โอกาสที่แบบจะติดข้างนอกเนี่ยตอนนี้ในสุราษฎร์ยังไม่เห็นแต่ในครอบครัวติดกัน6 7 8คนแล้วอ่ะ แปลว่าพอคุณอยู่ในบ้านน่ะคุณถอดแมสคุณใช้ชีวิตร่วมกัน อันนั้นน่ะมีโอกาสติด
อืม
ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดเราลองนึกดู สมมติวินอยู่ในบ้านนะ ไม่ไปไหนเลยโคตรดูแลตัวเองกลัวแต่ว่าน้องชาย
อืม
ต้องแบบไปทำงานพบปะผู้คน วันดีคืนดี น้องชายออกไปนอกบ้านเอาเชื้อโควิดเข้ามาเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเราคิดว่าเราก็แบบ ไม่เสี่ยง
อืม
แต่แบบ
อืม
กินข้าวด้วยกันวันแรกไม่เป็นไรวันที่สองไม่เป็นไรวันที่สามเกิดจามมาครั้งหนึ่ง เราไปติดในจากโต๊ะอาหารขึ้นมาสุดท้ายเราก็ติด เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของความเสี่ยงประมาณแบบรูปแบบของการที่คุณน่ะอยู่อาศัยยังไงอะไรเงี้ยอันนี้วินว่าก็สำคัญนะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบมีผลเลยอ่ะ
ไทม์ไลน์ไทม์ไลน์วินก็คงจะแบบว่าวันที่1 ถึง 14อยู่บ้านทุกวันไอ้เหี้ยติด
เออ ใช่แต่ยังติดถ้าเกิดเจอแบบนี้นะโอ้โหหลอนเลยอ่ะ
มันก็
เออไทม์ไลน์น่ารักใช่
อืม
ความเสี่ยงมันมีตลอดเพราะตอนนี้ <coughs> เคยพูดอีกทีบอกว่าใช่ไหมเหมือนรถสิบล้อใช่ไหมเบรกแตก
เออ
ใช่ครับ
มายังดีกว่าเพราะว่ามองเห็นไอ้โควิดนี่
ใช่
เออ
มองไม่เห็นเราไม่มีเครื่องจับอุณหภูมิมาสแกน
เออ
อืม
ใช่ไหม
มีก็ไม่ชัวร์
สแกนนี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นหวัดจริงหรือว่าหวัดโควิด
บางคน
ใช่
ใช่บางคนก็ยังไม่ออกอุณหภูมิอ่ะ
ใช่
มันไม่รู้อะแล้วเข้าบ้านเนี่ย ใครมีลูกก็กอดลูกหอมลูกอยู่แล้วอะใช่ไหมทุกวัน
อืม
เออ
เออ
แล้วเราจะไปติดเขาเหรอหรือว่าอะไร แบบนะพูดยากครอบครัวยิ่งเพราะมีพ่อแม่ใช่ไหมที่
ใช่
อายุเยอะก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ก็น่ากลัว <laughs> ก็ทุกคนก็
ใช่จริง
ใช่
กลัว
แล้วจะบอกว่าแล้วแต่บุญแต่กรรมไม่ได้นะแบบว่าเออเรามันมีเงินน้อยแล้วแต่บุญแต่กรรมอย่าคิดอย่างนั้น
อืม
คุณยังเรียกว่ายังเอาชนะมันได้ยังเอาชนะมันได้ถ้าคุณวางแผนดีๆแล้วแผนเนี้ย
ใช่ ใช่
มันเป็นแผนที่เรียบง่ายมากเพราะ399เนี่ย1 ปี
เออ
มันไม่ได้หมายความว่า399จ่ายทุกวันหรือ 399จ่ายทุกเดือน
ใช่ เอา
1 ปีทั้งปีคุณจ่าย 399แล้วก็
เอางี้จานเอ็ก จานเอ็กลองคิดดูดิว่า399เนี่ยเอาตีให้400บางคนค่าแรงวันละ400นะ
อืม
ซึ่งทั้งปีสมมุติว่าคุณทำงานอ่ะ300วัน
อืม
คุณแค่ดึง1 ใน300นะ
อ่า
มา มาเขาเรียกอะไรมาเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตทั้งปีอ่ะ ปลอดภัยเว้ยเวลาติดโควิดขึ้นมามีกำเงิน50,000แล้ว50,000มันเป็น
เออ เออ
กี่เท่าของ400อ่ะที่พี่คุดมานั่งคิดให้เราดูว่าแบบโหจ่ายเป็นแบบหลายร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะจ่ายอย่างเยอะ
อืม ใช่
อืม
คือ เวลาบอกเบี้ยมันแพงไหมเนี่ย บอกว่ามันไม่แพงอ่ะมัน มูลค่ามันก็แค่399 บาทอะมันคุ้มครอง1 ปีอย่างที่บอก
อืม
1 ปีอ่ะ
อืม
ก็ไป สบายใจได้เป็น1 ปี
สบายใจเลย
ถ้าเกิด มันไม่เวลาติดจริงมันไม่สบายใจหรอกแต่ว่าพอมันติดแล้วมันยังอย่างน้อยมันยังมีเงิน ก้อนเนี้ยไปทำอะไรได้
อืม
ดีกว่าไปใช้ที่มันผิดประโยชน์ ถูกไหม
ใช่
เออ
เหมือนมีคนยื่นมือมาช่วยทันทีนะไอ้
ก็ อ่า
399เนี่ยเออ ผมว่าเป็นอะไรที่แบบสำคัญจริงๆอ่ะ แล้วแม้กระทั่งแบบอย่างผมเองนะรับราชการอ่ะหรือว่าใครก็ตามที่ฟังอยู่ถ้าหากว่าเป็นแบบ ข้าราชการที่รู้สึกว่าเออ รัฐเขาก็ดูแลคุณมีสวัสดิการมีนั่นมีนี่แต่แค่จะบอกว่า ถ้าวันนี้เป็นข้าราชการเนี่ยแปลว่าจริงๆไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินนะ
อืม
เออเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินคุณก็ผมคิดว่าการเรียกว่าลงทุน399 4 499 500แบบเนี้ย เป็นเรื่องที่แบบไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงอะที่จะเรียกว่ามีอีกสักมือหนึ่งที่เตรียมมา support เราอะ เออผมคิดว่ายังไงอะเรื่องพวกเนี้ยมีไว้ดีกว่าไม่มี
อืม
เนาะ
ใช่
เออ นั่นแหละก็นอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจารย์วิน
ประมาณนี้ก็ถือว่าได้ไปหลายจุดนะถ้าเกิดคุณ
ในส่วนของ
รายได้น้อยนะครับมีประกันสังคมหรือว่าเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า มีรายได้ที่ไม่ค่อยแน่นอนอันนี้เป็นกลุ่มที่แบบ
อ่า
ใช่รีบต้องทำก่อนเลยนะครับถ้าเกิดใครไม่มั่นใจ
ใช่
จริงๆเนี่ยต้อง
อ่ะ
เขาเรียกอะไรต้องขออนุญาตบอกหลายๆคนที่ฟังในคลิปนี้นะครับหรือว่าใครที่แบบติดตามเรามานะครับใครที่เห็น แผนในเรื่องของประกันโควิดของเรานะครับทั้งหมดเนี่ยต้องจริงๆอ่ะตัววินนะวินก็รู้สึกแบบ ประทับใจในตัวพี่ครุฑมากเพราะพี่ครุฑบอกว่าเราเนี่ย พยายามที่จะต้องทำให้คนรู้โดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยนะครับอย่างที่อาจารย์เอ็กซ์เนี่ยเป็นคนที่เก่งเรื่องของวางแผนทางการเงินแล้วก็บอกว่ายิ่งคนมีรายได้น้อยยิ่งต้องทำนะครับอันเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่เขาเรียกว่าเป็นความปรารถนาดีจากเราทั้ง3คนเลยนะครับโดยเฉพาะเนี่ยที่พี่ครุฑได้พยายามเน้นย้ำมาตลอดนะครับว่าใครที่รายได้น้อยยิ่งต้องรีบซื้อนะครับแล้วซื้อให้เร็วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอย่างที่บอกเราลุ้นและเราตื่นเต้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับการ
ครับ ใช่ ครับ อืม
อืม
ควบคุมก็ค่อนข้างที่จะแบบแพร่กระจายอย่างรวดเร็วไปทุกจังหวัดอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับไลฟ์
อืม
โอเคได้
นี้ นะครับก็ขอบคุณทุกคนมาก
ประมาณนี้ใครมีข้อสงสัยหรือสนใจก็ inbox กันเข้ามาเนาะ
ใช่ใช่สอบถามกันเข้ามาได้ใครอยากให้เราเป็นคนที่แบบวางแผนประกันให้นะครับไม่ใช่เฉพาะว่าจะเป็นประกันโควิดอย่างเดียวนะครับบางคนสนใจประกันสุขภาพนะครับประกัน
ได้
วินาศภัยต่างๆเช่นประกันรถยนต์อะไรเงี้ยปรึกษาพี่ครุฑเข้ามาได้หมดเลยนะครับแล้วก็อย่าลืมพรุ่งนี้
รถยนต์
11 โมงนะครับเดี๋ยวเราจะมีที่ปรึกษาด้านของกฎหมายนะครับของ PMV นะครับ มาตอบคำถามให้นะครับถ้าเกิดใครที่แบบมีปัญหาในเรื่องของแบบประกัน มีปัญหาในเรื่องของแบบ เอาง่ายๆว่ารถไปชนมาเกิดอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่กังวลใจกำลังเครียดอยู่อยากรู้ทางออกอันนี้ก็สามารถปรึกษากันเข้ามาได้หมดนะครับทีมปรึกษาของเรานะครับให้คำปรึกษา ฟรีนะครับโทรเข้ามาได้ถามกันเข้ามาได้ทาง inbox เลยนะครับโอเค ได้เจอกันพรุ่งนี้
ครับสำหรับไลฟ์นี้ประมาณนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ